สวัสดีครับแฟนคลับ FC วาชั่น ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้มารายงานเกี่ยวกับภัยพิบัติเกี่ยวกับอัคคีภัยนะครับ เมื่อวานวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 นะครับ ไฟไหม้บ้านคุณยายทองเหรียญบุญเชิญนะครับ บ้านเลขที่ 19 ก็หมู่ 10 บ้านศรีอรุณนะครับ ตำบลนาเกษม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไฟไหม้เมื่อวานนี้ครับ นี่ที่อยู่ของคุณยายทองเหรียญบุญเชิญนะครับ บ้านเลขที่ 19/10 นะครับ บ้านศรีอรุณ ตำบลนาเกษม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ รหัสไปรษณีย์ 34160 ครับ และหมายเลขธนาคารของคุณยายทองเหรียญบุญเชิญนะครับ มีอยู่ 2 สาขาครับ สาขา 1 เดชอุดมครับ สาขาที่ 2 อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ คือธนาคาร ธ.ก.ส. ครับ หมายเลข 020027948461 นะครับ อันนี้ ธ.ก.ส. ครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาคือ 0791404802 นะครับ ท่านใดครับ เมื่อคุณยายแล้วมีภัยครับ ไฟไหม้บ้านเหลือแต่ตอตะโก โบราณครับว่า โปนจน 100 ครั้งครับ ไม่สู้ไฟไหม้ครั้งเดียวนะครับ หมดตัวเลย คุณยายเหลือแต่เสื้อผ้าติดตัวกับหลานที่เรียนมัธยมสองคนนะครับ ชื่อว่าเด็กหญิงยุวธิดา ลาธุลี และก็เด็กหญิงปิยธิดาครับ บุญเชิญนะครับ ท่านใดที่มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือเพื่อนเราตกทุกข์ได้ยากเมื่อไฟไหม้บ้านนะครับ เชิญมีน้ำใจอยู่ครับ หมายเลขธนาคารขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ